มาถึงวันนี้มาเล่นปลาไม่ปักกันเว้ย
หมายเลข
มีหน้าม้าหน้าม้าเรามา เว้ยสองร้อยห้าดอกห้าดอกห้าตัว
สิบสี่เป็น
เอาดอกแถมก่อน
ไม่ชนกันสิเลือกเอา
ท่านช่วยผมหน่อย
ครับเป็นสองครับเบอร์หกวางไปแล้วใส่แล้ว อ่า ยังไม่มีอะไรร้อย
ฮะ
เอาละครับต่อ
เฮ้ยได้แล้วเหรอ
เฮ้ย
ได้ไงวะหน้าม้าหน้า นี่เขาบอกให้ถอยก้าวหนึ่งอ่าดูจากเส้น
หมายเลขเก้าครับต่อสนามหรือได้มองแล้วเราต่อไปนะครับกำลังรอมาสิบเจ็ดกันมาแล้ว แต่เราไปกันต่อออกกันนะครับเบอร์สองครับวางลงไปครับเบอร์สองวางลงไปสองยังไม่โค้งครับเราจะไปกันต่อแล้ว
เมื่อกี้ไม่เห็น พอแล้วกัน
โอ้
ครั้งนี้สองดอกผมเสียไปหลายบาทแล้วได้ไหมรอบนี้
โห ไปเป็นเลยลูกเป็นเลย โอ้โห คนเดียวจะไปไม่คนไปครับมาไปไว้นะฮะ
เดี๋ยวลองดู
ลองคิดว่าครับลอง
เห็นไหม
เอายี่สิบบาทก็มาครับไปฮะสิบไปร้อยนะฮะ
ตัวที่สามถอยสองเก้า ดูนะสามได้ไม่เทพนะ
เอาละฮะสมาชิกที่อยู่ด้านสามไปห้าหรือสิบไปร้อยนะสิบไปร้อย
ระยะไกลเลยนะเนี่ย โอ้
ไป
ได้มาสองตัวเลยเจ๊ทำให้เจ๊
ไป